ปี สองพันยี่สิบสาม ธุรกิจ แอมเวย์ ยังน่าสนใจอีกหรือไม่ สวัสดีครับ ผม MaxPhira นะครับ ห้า เหตุผลที่ทำให้ธุรกิจ แอมเวย์ ยังคงน่าสนใจสำหรับในปี สองพันยี่สิบสาม และหลังจากนี้ ต้องบอกว่าหลังจากนี้อีกยาวๆเลยครับ ข้อที่หนึ่ง เพราะเป็นธุรกิจ ที่สามารถผ่านวิกฤตเศรษฐกิจได้ ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ในช่วงของเอ่อโรคโควิดนะครับ ถึงแม้ว่าประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ จะหนักหน่วงมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ หลายๆบริษัทนะครับ ต้องปิดตัวไปนะครับ ต้องเจ๊งไปนะครับ แต่ว่าบริษัท แอมเวย์ เนี่ยนะครับ ยังเป็นบริษัทหนึ่งที่ยังคงทำธุรกิจได้อย่างดีมากๆ ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็คงจะคาดหวังให้ธุรกิจที่เราทำเนี่ย มันสามารถที่จะเติบโตได้ต่อเนื่องจริงไหมครับ แต่วันแรกที่เราทำธุรกิจเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครรู้ไงครับว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันจะไปได้รอดหรือเปล่า หากใครอยู่วงการธุรกิจแล้วก็ศึกษาพวกสถิติมาสักพักนะฮะ เราจะพบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธุรกิจที่เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยนะฮะ ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ย ประมาณ ห้า ปีแรกนะครับ อัตราการล้มเหลวเนี่ยมีสูงมากทีเดียวนะครับ ในบางประเทศเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของบริษัทของธุรกิจที่เปิดใหม่เนี่ยล้มเหลวใน ห้า ปีแรกนะครับ ห้า ปีที่สองเนี่ยก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าที่จะหลุดรอดออกไปเนี่ยจนประสบความสำเร็จเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับ หรือถ้าใครเป็นแฟนของหนังสือซีรีส์พ่อรวยสอนลูกนะครับด้านการเงินส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นช่วงตอนหนึ่งนะครับที่เขาเขียนว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องล้มเหลวในการทำธุรกิจประมาณ สาม ครั้งกว่าที่จะประสบความสำเร็จ อันนั้นก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการที่เราทำธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะ แล้วทางธุรกิจเนี่ยนะครับบนโลกนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูค่าเฉลี่ยเนี่ยทุกๆประมาณ สิบถึงสิบสาม สิบห้า ปีประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีวิกฤตเศรษฐกิจร้ายแรงขึ้นนะครับ ครั้งหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาวะเกิดผลกระทบกันทั่วโลกนะครับ เอ่อ อย่างตัวบริษัท แอมเวย์ เองเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยมาประมาณ สามสิบห้า ปีนะครับ ก็อยู่ในเหตุการณ์ที่วิกฤตเศรษฐกิจเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ เศรษฐกิจต้ม อ่า วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับ แอมเวย์ก็ผ่านมานะครับ แล้วก็เติบโตนะครับ จากไม่ถึง ห้าพัน ล้าน หลังจากนั้นไม่กี่ปีนะครับ ก็พลิกฟื้นกลับมาได้ มียอดธุรกิจเติบโตนะครับ มากกว่า ห้าพัน ล้านนะครับ หรือตอนปี ห้าสิบ นะครับ สองห้าห้าศูนย์ สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ แล้วก็มีวิกฤตเศรษฐกิจซับไพรม์หรือว่าตัวแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเองเนี่ย บริษัท แอมเวย์ ในประเทศไทยก็มียอดขายนะครับ ขึ้นไปแตะ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ แอมเวย์ ก็ทำ new high นะครับ ไปประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับ แน่นอนครับ ทุกธุรกิจบนโลกมันมีขึ้นแล้วก็มีลงใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าการขึ้นลงของ บริษัท แอมเวย์ เนี่ยนะครับของคนที่ร่วมงานกันกับบริษัท แอมเวย์ เนี่ยมันก็จะเป็นการขึ้นลงในช่วงที่ไม่ได้สวิงอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเลือกที่จะร่วมงานกับใครสักคนหนึ่งนะครับหรืออยากจะร่วมงานกับ บริษัทสักบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่เราควรจะพิจารณาก็คือผลงานของเขาที่ผ่านมาในอดีตใช่ไหมครับว่าเขาสามารถที่จะ ต้านทานวิกฤตเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่ง แอมเวย์ ประเทศไทยเนี่ยก็พิสูจน์ตัวเองนะครับมาหลายรอบมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะหาความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับผมคิดว่าโอกาสทางธุรกิจของธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยนะครับก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ดีมากๆนะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ย มี partner ในระดับโลกที่จับมือ แล้วก็ร่วมกันสร้างธุรกิจข้อสองเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตได้ต่อเนื่อง แล้วก็ยังไม่อิ่มตัวนะครับหลายๆคน อาจจะเคยมีความคิดหรืออาจจะได้ยินนะครับว่าเอ้ธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งหลายปีแล้วบนโลกมาตั้งเอ่อเกือบเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ยมันอิ่มตัวหรือยังจริงๆแล้วเนี่ยผมจะเอาข้อมูลที่ถูกต้องให้ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ปัจจุบันเนี่ย มีคนที่สมัครเป็นนักธุรกิจ แอมเวย์ อยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนนะครับแล้วก็คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน คนเมื่อเราเอาสองจำนวนนี้เข้ารวมด้วยกันมันจะได้ประมาณหนึ่งล้านคนตีว่าหนึ่งล้านแล้วกันนะครับจะได้คิดง่ายๆคราวนี้เมื่อเราเทียบกับจำนวนประชากรในประเทศไทยที่อยู่ประมาณหกสิบห้าล้านถึงเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างนะครับหรือว่าโอกาสเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับ จริงๆถ้าเราจะพูดในเชิงที่มันลึกลงไปกว่านั้นเนี่ย จำนวนนักธุรกิจที่อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น คนเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่านะฮะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่าคนที่ทำจริงๆเนี่ยนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือประมาณสัก สามหมื่น คนนะครับส่วนคนที่เหลือเนี่ยนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้ทำจริงๆสมัครเข้ามาเพราะด้วยความเกรงใจหรือว่าเอ่อเจอเอ่อ ทีมงานที่ไม่มีอาชีพนะครับแล้วก็ล้มเลิกกันไปเนี่ยนะครับพวกนี้ก็หมุนเวียนกันไปครับหมายความว่าเขาสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยวันหนึ่งถ้าเขาไม่ไม่ได้ทำต่อนะครับเขาก็ต้องหมดอายุนะครับแล้วก็รอไปเจอกลุ่มคนที่ สามารถที่จะ support เขาได้ หรือว่าบางคนก็สมัครไว้เหมือนกับเป็นยันกันผีก็คือเพื่อบอกเอ่อ คนอื่นว่าเฮ้ยฉันสมัครแล้วนะไม่ต้องมาชวนฉันแล้วอะไรประมาณนี้บางคนก็โดนบังคับนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำจริงๆนะครับหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีจำนวนที่มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแล้ว อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับการที่บอกว่าธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับก็คือ จริงๆถ้าเราพูดคำว่าธุรกิจที่อิ่มตัวเนี่ยนะครับธุรกิจที่มันมีการตันเนี่ยเราถ้าเราเคยศึกษาเรื่องธุรกิจนะครับเราจะพบเห็นว่า เอ่ออย่างบางบริษัทนะครับทำแค่สินค้าตัวเดียวนะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะขายมันได้ตลอดนะครับมันก็ยังไม่อิ่มตัวเลยเอาง่ายๆฮะอย่างอย่างใกล้ตัวเราเนี่ยนะครับอย่างบริษัทขายชาเขียวเนี่ยนะครับชาเขียวเนี่ยถ้าคนที่แพ้คาเฟอีนก็กินไม่ได้หรือคนที่ไม่ชอบรสชาติก็กินไม่ได้แล้วมันไม่ใช่เป็นสินค้าที่มันจำเป็นต้องกินต้องใช้ขนาดนั้นแต่ถ้าเราลองไปศึกษาบริษัทชาเขียวในประเทศไทยนะครับเอาบริษัทดังๆใหญ่ๆเลยเนี่ยเราก็จะพบเห็นนะครับว่าตอนที่ ธุรกิจเขาเริ่มไต่ระดับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี การพัฒนาโมเดลธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้านะครับอย่างเช่น การออก line Product ใหม่ๆขึ้นมาอ่ะจากเดิมมีแค่ชาเขียวก็อาจจะมีเป็นน้ำส้มบ้างนะครับมีเป็น พัฒนาสินค้าตัวเดิมอย่างเป็นชาเขียวผสมกับกัญชานะครับอะไรแบบนี้หรือ พัฒนาในเรื่องของการทำการตลาดนะครับอย่างปัจจุบันคนก็ชอบไปมูใช่ไหมครับอาจจะเป็นชาเขียวสายมูโน่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าบริษัทที่ประสบความสำเร็จเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตันอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นที่ใดก็ตามนะครับที่มีการพัฒนาที่นั่นก็จะมีการเติบโตนะครับคนที่ไม่พัฒนานะครับก็จะถึงทางตันนะดังนั้นเราต้องเปลี่ยน mindset หรือว่ากรอบความคิดตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็เหตุผลอีกเรื่องนึงนะครับที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตต่อเนื่องแล้วก็ เรียกว่าอิ่มตัวได้ ไม่มีทางอิ่มตัวอ่าได้ง่ายๆเอางี้ดีกว่านะครับก็คือสิ่งที่ แอมเวย์ ทำเนี่ย แอมเวย์ เขาทำสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเขาจำหน่ายสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภค นะครับเพราะฉะนั้นอุปโภคบริโภคก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องกินต้องใช้นะฮะดังนั้นเนี่ยเอ่อมันเป็นอะไร ที่ มันมีความต้องการอยู่ในตัว นะครับเอ่อแล้วก็อันที่สองก็คือสิ่งที่ แอมเวย์ ทำก็คือว่าเขาเปิดโอกาสให้คนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับโดยใช้เงินลงทุนที่น้อยไม่มีความเสี่ยงแล้วก็มีทีม support เพราะฉะนั้น เอ่ออย่างในกระแสในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าใครๆก็อยากที่จะเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเองอยากเป็นเจ้าของชีวิตอยากเป็นเจ้าของกิจการแต่การที่เป็น เจ้าของกิจการเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับไหนจะต้องมี โน้ตฮาวนะครับมี connection นะครับมีประสบการณ์มีเงินลงทุนมีหลายอย่างมากนะครับแต่ด้วยธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยนะครับ เรื่องยากๆเหล่านั้นเนี่ย แทบจะไม่ไม่เป็น อุปสรรคเลยเพราะว่าเรื่องยากๆเหล่านั้น แอมเวย์ เขาก็ได้จัดการนะครับไว้ให้เราเกือบจะหมดแล้วนะครับด้านการลงทุนด้านการค้นคว้าวิจัยสินค้านะครับและอีกหลายๆเรื่องข้อที่สามครับ เป็นธุรกิจที่มีสินค้าที่คนต้องการ แล้วก็หลากหลายมากนะครับกว่าห้าร้อยรายการเลยนะครับและที่สำคัญคือสินค้าแต่ละหมวดหมู่เนี่ย ก็ยังเป็นสินค้าเรียกว่าระดับ พรีเมียมนะครับแล้วก็ มี ranking นะครับได้จัดได้รับการจัดอันดับเนี่ยนะครับอยู่ในลำดับต้นๆของโลกอีกด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม อาหารเสริมนะครับของ Nutrilite เนี่ยนะครับ Nutrilite เนี่ยก็เป็นแบรนด์ผลิต แบรนด์ที่ผลิตอาหารเสริมนะครับที่มียอดขายรวมทั่วโลกนะครับอยู่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่เพาะปลูกเก็บเกี่ยวแล้วก็ผลิตภายใต้กระบวนการฟาร์มชีวภาพนะฮะของตัวเองนะฮะ หรืออีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็อย่างเช่นแบรนด์ Artistry นะครับ Artistry ก็เป็นเครื่องสำอางระดับพรีเมียมนะครับที่มียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลย ที่อยู่ในตลาด พรีเมียมเหมือนกันนะครับหรือว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับก็เป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้ในครัวเรือนนะครับที่มียอดขายรวมอันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันนะครับ และเครื่องกรองอากาศนะครับ Atmosphere Sky นะฮะในกลุ่ม Atmosphere นะครับก็เป็นเครื่องกรองอากาศที่ใช้ในครัวเรือนที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่พวกเราสามารถที่จะ search หาได้เองนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าคราวนี้พอสินค้าเขามีความหลากหลายนะครับมันทำให้ธุรกิจนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าพอสินค้ามีความหลากหลายเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารเสริมอย่างเดียวหรือไม่ใช่แค่เครื่องสำอางอย่างเดียวแต่มันคือหลายๆอย่างมีตั้งแต่ อาหารเสริมอย่างที่ว่านะครับไปจนถึงพวก personal care นะครับ สบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้นะครับมีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราจับกลุ่มลูกค้าได้หลายกลุ่มนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนไม่ชอบใช้สกินแคร์แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาเหล่านั้นจะไม่แปรงฟันอันที่จริงแล้วทุกคนบนโลกก็ต้องแปรงฟันถูกไหมครับ หรือ บางคนไม่ได้ อยากที่จะ พิถีพิถันนะครับกับการเลือกยาสีฟันอะไรมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจเรื่องสุขภาพ นะครับดังนั้นเนี่ยการที่สินค้าเยอะนะครับหลากหลายหมวดหมู่เนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสจับกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็ถือเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัวนะครับเพราะว่า กลุ่มสินค้าที่มันหลากหลายเนี่ยมันก็เราก็จะมีกลุ่มผู้บริโภคที่หลากหลายนะครับทำให้บางช่วงบางตอนนะครับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีกำลังซื้อที่มากเท่าที่ควรนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกกลุ่มนะครับจะต้องเป็นไปแบบนั้น ข้อที่สี่ครับเป็นธุรกิจที่มีทีม support ระดับโลกวันนี้บริษัท แอมเวย์ เป็นบริษัทที่ ก่อตั้งมานะครับบนโลกนี้กว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ เปิดธุรกิจทำการในหนึ่งร้อยประเทศทั่วโลกนะครับแปลว่าเขาต้องผ่านออ ยอผ่านการดีลกับ รัฐบาลนะครับของหลายๆประเทศทั่วโลกเลยโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่เป็นผู้นำนะครับทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียจีนนะครับในยุโรปต่างๆแล้วตัวบริษัท แอมเวย์ เองเนี่ยถ้าวัดกันในระดับอุตสาหกรรมนะครับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ แอมเวย์ เองก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับทั้งในระดับโลกนะครับแล้วก็ในประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นระดับอันดับหนึ่งนะครับหลายสิบปีซ้อนกันมาแล้วด้วยนะครับถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลนะครับคร่าวๆก็คืออันดับหนึ่งของของ ธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยคือ แอมเวย์ ยอดขายประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับ ส่วนห่างจากอันดับสอง อันดับสองเนี่ยและ สาม สี่ ห้าเนี่ยก็ยอดขายอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้าน ก็คือห่างกันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้าเราเอ่ออยู่ในอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราได้เป็น partner นะครับกับเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยนะครับ ก็คงจะเป็นข้อดีไม่น้อยนะครับ คราวนี้ในการที่บอกว่าเอ่อเราได้รับการ support นะครับกับทีมงานระดับโลกเนี่ยนะฮะหรือบริษัท แอมเวย์ เนี่ยนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น แอมเวย์ เองเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บ Data นะครับหรือว่าข้อมูลนะครับเป็น Big Data เลยก็ว่าได้นะครับเขาพอที่จะสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นในช่วงจังหวะที่จะมีวิกฤตเกิดขึ้น หรือแนวโน้มเทรนด์โลกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีทั้งโปรแกรมฝึกอบรมนะครับ ที่ไปร่วมกับสถาบันดังๆต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นของ แอมเวย์ ที่จัดขึ้นเองนะฮะ แล้วเรารู้ไหมครับว่าพันธกิจหรือว่า mission ของ แอมเวย์ เนี่ยคืออะไร นะครับถ้าเราไป search นะครับคือบริษัทใหญ่ๆบนโลกเนี่ยเขาจะต้องมีพันธกิจหรือว่า mission ใช่ไหมครับว่าเขามีบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ พันธกิจของ แอมเวย์ เนี่ยนะครับ เจ๋งมากนะครับก็คือ helping people live better healthier life นะครับก็คือบริษัทเนี่ยมีขึ้นมาเพื่อต้องการจะทำให้คนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้น ถ้าเราได้ได้ร่วมงานกับบริษัท แอมเวย์ แล้วเนี่ยผมเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในชีวิตของเรานะครับที่ทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จในชีวิตมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่แค่ในปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือแค่ สองถึงสาม ปีจากนั้นนะครับแต่ทุกวันเนี่ย แอมเวย์ เขากำลังวางแผนนะครับถึงอีก สามสิบ ปีข้างหน้านะครับว่า แอมเวย์ จะครบร้อยปีบนโลกเนี่ยนะครับเขามีแนวทางยังไงนะครับแล้วเขาต้องการที่จะช่วยเหลือให้นักธุรกิจ แอมเวย์ นะครับที่ทำธุรกิจร่วมกับ แอมเวย์ เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จได้มากขึ้นได้ยังไง และเหตุผลข้อที่ห้านะครับที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยน่าสนใจนะครับก็คือเราสามารถที่จะขยายธุรกิจไปต่างประเทศได้ง่ายๆเลยครับด้วยความที่บริษัท แอมเวย์ เองเนี่ยเป็นบริษัทที่ ก็เปิดทำการนะครับในหลายๆประเทศทั่วโลก ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวขึ้นมาหากมีโอกาสเราก็อยากจะขยายจากจังหวัดของเราไปเป็นจังหวัดรอบๆข้างหรือว่าในทุกภูมิภาคในประเทศไทยใช่ไหมครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสขยายไปต่างประเทศก็ยิ่งดีเพราะว่ามันยิ่งทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นนะครับแต่การจะขยายเนี่ยโดยธุรกิจทั่วไปมันก็ไม่ง่ายเพราะจะมีเรื่องของการลงทุนนะครับพอมีลงทุนก็มีความเสี่ยงเข้ามาแต่วันนี้เพียงแค่เราทำธุรกิจนี้นะครับเราก็สามารถที่จะขยายธุรกิจไปต่างประเทศได้นะฮะเพราะว่า แอมเวย์ เป็นคนจัดการเรื่องการลงทุนพื้นฐานนะครับแทบจะทั้งหมดแล้วหน้าที่ของเราก็แค่ทำการตลาดยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้เรามีเพื่อนนะครับที่เป็นคนไทยที่เรารู้จักถามว่าเออบางคนเอ้ยจะทำธุรกิจต่างประเทศต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมภาษาจีนเป็นไหมนะครับ จริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับผมเนี่ยก็ทำธุรกิจในออสเตรเลียนะครับนิวซีแลนด์ใน อเมริกานะครับแล้วก็ในยุโรปอีกหลายประเทศนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยคนไทยอยู่กระจายกันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษในการทำธุรกิจต่างประเทศเลยแต่ก็คือคุยกับเพื่อนคนไทยนะครับคุยกับคนรู้จักที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละนะครับ ในต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นพอเขาเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ว่ามันดียังไงหรือหรือเห็นแล้วว่าสินค้าเนี่ยมันตอบโจทย์เขาได้ยังไงนะครับเขาก็เริ่ม เราชวนเขาเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะขยายธุรกิจตรงนั้นได้นะครับเรามี know how ส่วนเขามี connection นะครับแล้วก็เป็น partner กันได้นะครับซึ่ง จากประสบการณ์จริงเนี่ยถึงทุกวันนี้นะครับก็ทำให้ธุรกิจทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเติบโตเราก็มี รายได้นะครับหลากหลายสกุลเงินไม่ว่าจะเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินออสเตรเลียดอลลาร์นะครับหรือว่าเงิน พาวด์นะครับเงินยูโรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยนะครับยังน่าสนใจมากๆนะครับในปีนี้และปีถัดๆหลังจากนี้นะครับห้าข้อนี้นะครับก็เป็นแค่น้ำจิ้มเบื้องต้นนะครับที่ให้เห็นว่าทำไมธุรกิจเนี่ยถึงน่าสนใจนะครับทุกยุคทุกช่วงทุกยุคทุกสมัยนะครับแล้วก็ถ้าเราได้มีโอกาส เข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับ ได้มิติความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการท่องเที่ยวนะครับ การมีสุขภาพที่ดีนะครับการได้สังคมและการได้พัฒนาตัวเองและอีกหลายๆด้านด้วยกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรออกมานะครับก็บอกได้เลยนะครับ หรือถ้าเรามีข้อสงสัยนะครับที่อยากจะถามผมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้หรือถ้าเราอยากจะศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจนะครับก็สามารถที่จะดูใน playlist ของผมนะครับผมก็ทำออกมาหลายคลิปวิดีโอมากเลยนะครับตอนนี้ก็พยายามทำเรื่อยๆเพื่อให้ความรู้กับพวกเรานะครับได้ทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จนะครับ